สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้มาแนะนำการใช้แกลลอนไว้เติมหรือผสมน้ำมันนะคะ แกลลอนเปล่า ไปถึงอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เปิดฝาถังดึงท่อคอยาวออกมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝาดันพลาสติกที่เขารองมาวางไว้ก่อน เอาคอท่อ ยาวเนี่ยค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้ เขาจะมียางรองถังให้ด้วยนะคะ กันน้ำมันหก อ่ะเราจะใช้กับ ของเหลวทั่วไปก็ได้นะคะ พวกน้ำพวกอะไรแล้วแต่ลูกค้าจะใช้เนี่ยค่ะ หมุนเกลียวเข้าไปให้แน่นแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ กรวยท่อคอยาว ใช้งานได้ดีสำหรับเติมน้ำมัน ลงถังลงเครื่องยนต์นะคะ มียางรองให้พร้อมสองฝาเกรดพลาสติกเกรดดีพรีเมียมค่ะ หนึ่งลิตร ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สอง ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สนใจติดต่อสอบถามได้ค่ะ แกลลอนเกรดดีนะคะ เนื้อพลาสติกหนา บางเจ้าซื้อมาเบอร์ถูกเนี่ยอย่ามาถามเจ๊ เจ๊ไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหนมาอย่ามาถามนะคะ มียางรองให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ พร้อมจัดส่งสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ มีอ่ามีสองไซส์นะคะ หนึ่ง ลิตร และ สอง ลิตร หรือใครจะชอบแพ็คคู่สั่งมาได้ น้ำมัน New Wet สองทีสำหรับเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะ บวกกับแกลลอน หนึ่ง ลิตร ตามรูปค่ะ จัดส่งฟรีค่ะ หรือใครจะใช้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แกลลอน สอง ลิตรนะคะ กับน้ำมันออโตลุป ของ New Wet นะคะ แบรนด์โอริกอนนะคะ ก็จะส่งฟรีเหมือนกัน ถ้าเป็นของ Stihl เกรดดีพรีเมียมนะคะ อัตราการใช้ของเขาจะ หนึ่งต่อห้าสิบ คู่กับแกลลอน หนึ่ง ลิตร หรือ สอง ลิตร ตามรูปนะคะ สนใจทักไลน์เข้ามาสอบถามร้านเจ้โหดได้ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ